สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมรถนะคะ เป็นฟูโซ่หัวปลาดุกนะคะ เป็นเครื่อง หก เอ็ม หกสิบ นะคะ เครื่อง สองร้อยสี่สิบ แรง เป็นเครื่อง หก สูบเทอร์โบค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมสเปคด้านหลังนะคะ คันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะ ทางร้านย่นไว้ที่สเปคสามเมตรแปดสิบนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกอ่าขนาดฝาข้างเลือกสีเลือกลายได้เลยนะคะ ทำสเปคไว้พร้อมขึ้นดัมเลยนะคะ จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เป็นคัสซีนอกนะคะ ลูกค้า หัวเครื่องคัสซีนอก แหนบทางร้านเสริมให้เพิ่มทั้งแหนบหน้าและก็แหนบหลังนะคะ ส่วนรางแบตนะคะ ลูกค้าอยากได้ไปไว้ฝั่งไหนก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะ ของเหลวทางร้านเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมดเลยนะคะ กรองโซล่ากรองนอกกรองในก็เปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมภายในกันค่ะ ส่วนภายในสวยๆเลยนะคะ ภายในทางร้านจะหุ้มเบาะให้ใหม่นะคะ ทั้งคู่เลย คันนี้เป็นหัวแคปนะคะ ลูกค้า ราคาย่อมเยานะคะ รุ่นนี้ถ้าท่านใดมองหารถราคาที่ไม่แพงไม่สูงมากนะคะ แนะนำรุ่นนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะไปสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องกันนะคะ สตาร์ทกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะยกหัวให้ชมตัวเครื่องกันนะคะ มาชมตัวเครื่องกันเลยค่ะ ตัวเครื่องสวยๆเลยนะคะลูกค้า เดี๋ยวจะให้ไปชมอีกฝั่งนะคะ ถ้าท่านใดนะคะอยากได้เป็นรุ่นนี้พอดีนะคะ อยากหาไปไว้ใช้งานสักคันมาสอบถามได้ที่อู่นะคะ ทดลองขับได้นะคะ สวยๆเลยค่ะ เครื่อง เดี๋ยวให้ชมเกียร์นะคะ ตอนนี้เป็นคัสซีนอกนะคะ หัวเครื่องคัสซีนอกนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะให้ มือกล้องของเราเร่งเครื่องให้ดูนะคะ ค่ะ ถ้าท่านใดถูกใจนะคะ คันนี้อยากได้ไปไว้ใช้งานนะคะ สามารถสอบถามพูดคุยเข้ามาได้เลยนะคะ พิกัดอู่อยู่ทางภาคชุมพลบุรีนะคะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม เจ็ด แล้วก็อีกเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม เก้า หก สี่ นะคะ ไว้พบกันที่อู่นะคะ สวัสดีค่ะ